ข้าไม่อาจยกโทษให้เขาได้ แต่ลงนั้นต้องเป็นข้อตก
ศัตรูแท้ที่ฆ่าล้างตระกูลควายของข้าอยู่ตรงหน้า แต่ข้ากลับฆ่าเขาไม่ลง ตนยังต้องหาทางสารพัดเข้าใกล้เขา ท่านรู้ทั้งรู้ว่าศัตรูแท้คือใครกลับยังต้องคอยปฏิบัติอยู่ข้างกายท่านน่าเคารพเขารักเขา สำหรับท่านแล้ว นี่ไม่ใช่การลงทัณฑ์แล่เนื้อเลาะกระดูกหรอกเหรอ ข้าควรต้องชดใช้ด้วยชีวิต นี่คือหลักการที่มีมานับร้อยพันปีไม่เปลี่ยนแปลง
ข้าช่วยสืบข่าวเรื่องให้ก็ได้ แต่ข้าไม่รู้ว่าตัวเองจะช่วยเจ้าแก้แค้นได้หรือไม่ หากถึงตอนนั้นข้ากลับคำ เจ้าก็อย่าตำหนิข้า
คุณชายรองปกปิดฐานะให้ข้า ช่วยข้าตามหาศัตรูแท้ก็ซาบซึ้งใจยิ่งแล้ว ไม่อาจเป็นแบบขออย่างอื่น หากถึงตอนนั้น คุณชายรองเกิดเปลี่ยนใจ ข้าก็จะไม่กล่าวโทษแน่
จือสิงยินดีเป็นพันธมิตรกับท่าน ท่านโปรดช่วยข้าแก้แค้น นับจากนี้ไป ข้าจะฟังท่านทุกอย่าง
นับจากนี้ไป ท่าน